สวัสดีค่ะ ชาวมออุบลทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ ยู บี ยู ยิ่งอยู่ยิ่งรักค่ะ ดิฉัน พนมศรีเลิศสุพิษนภา หรือพี่ตุ๊บตับจากกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ
และผมอภิชาติธรรมแสงครับ
วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนมาอัปเดตกันค่ะ นั่นคือ ระเบียบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ว่าด้วยรถส่วนกลาง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นระเบียบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ครับพี่ตุ๊บตับ ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป และให้ยกเลิกประกาศฉบับเดิมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปแล้วครับ
คุณอภิชาติคะ หลายคนอาจจะยังสับสนว่ารถส่วนกลางกับรถประจำตำแหน่งมันต่างกันยังไง ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
ยินดีครับ ในระเบียบนี้ เขาจำแนกชัดเจนครับ รถส่วนกลางคือรถทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ที่มหาวิทยาลัยจัดหามาเพื่อกิจการส่วนรวมของมหาวิทยาลัยอยู่ส่วนงานครับ ส่วนรถประจำตำแหน่ง คือรถที่จัดให้สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งที่กำหนดไว้โดยเฉพาะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วในส่วนของรถประจำตำแหน่งมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ประเด็นที่น่าสนใจมากในระเบียบใหม่คือทางเลือกครับ ผู้มีสิทธิ์ได้รับรถประจำตำแหน่ง เช่น ท่านอธิการบดีหรือรองอธิการบดี สามารถเลือกได้ว่าจะรับรถประจำตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยจัดหาให้ หรือจะเลือกรับเป็นค่าตอบแทนเหมาจ่ายแทนก็ได้ครับ
โห มีความยืดหยุ่นมากเลยนะคะ แล้วถ้าเลือกเป็นค่าตอบแทนจะได้เท่าไหร่คะเนี่ย
สำหรับท่านอธิการบดีจะได้รับในอัตรา สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือน และท่านรองอธิการบดีจะได้รับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนครับ แต่มีข้อกำหนดสำคัญนะครับ คือ ห้ามนำรถส่วนกลางไปใช้ในกิจส่วนตัวเด็ดขาด หากฝ่าฝืนถือเป็นความผิดวินัยเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้กลับมาที่รถส่วนกลาง ที่พวกเราบุคลากรและอาจารย์ต้องใช้งานกันบ่อยๆ ระเบียบใหม่นี้กำหนดว่าเราใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ใช้ได้หลายกรณีเลยครับ หลักๆ คือใช้เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจของมหาวิทยาลัย เช่น ใช้เพื่อกิจการส่วนรวมของมหาวิทยาลัยหรือส่วนงาน ใช้เป็นสวัสดิการให้ผู้ปฏิบัติงานหรือนักศึกษา หรืองานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น งานการกุศลก็ยังได้ครับ
แล้วขั้นตอนการขอใช้ล่ะคะ ต้องทำยังไง
นี่คือส่วนที่ทุกคนต้องทราบเลยครับ การใช้รถส่วนกลาง ต้องได้รับอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้มีอำนาจก่อนทุกครั้ง โดยต้องยื่นแบบคำขอตามที่ระเบียบกำหนด
ต้องยื่นล่วงหน้าไหมคะ
ต้องครับ ถ้าไปปฏิบัติงานในจังหวัดให้ยื่นล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน แต่ถ้าไปในจังหวัดและต้องค้างคืน หรือไปต่างจังหวัดต้องยื่นล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันครับ
แล้วถ้ามีเหตุฉุกเฉินจริงๆล่ะคะ คุณอภิชาติ
ระเบียบก็เปิดช่องไว้ครับ หากมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงๆ ก็ให้ใช้รถไปก่อนได้ แต่ต้องรีบรายงานเพื่อขออนุมัติเป็นรายกรณีไปในภายหลังครับ
ฟังดูรัดกุมและชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ยังมีประเด็นไหนที่อยากฝากถึงพนักงานขับรถ หรือผู้ควบคุมรถบ้างไหมคะ
สำหรับผู้ควบคุมก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และดูแลการซ่อมบำรุงให้รถพร้อมใช้งานเสมอ ส่วนพี่ๆพนักงานขับรถ ก็ต้องดูแลความสะอาดเรียบร้อยของรถทุกวัน ต้องขับไปตามเส้นทางที่ระบุในใบคำขอเท่านั้น และเมื่อเสร็จงานก็ต้องนำรถไปเก็บในสถานที่ที่กำหนดครับ
อ๋อ แล้วที่สำคัญรถส่วนกลางทุกคันต้องมีสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องมีภาพสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ขนาดไม่น้อยกว่า สิบแปด เซนติเมตร และมีชื่อเต็มมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สูงไม่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร ติดไว้ที่ด้านข้างรถทั้งสองข้างอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ระเบียบใหม่นี้ก็เพื่อให้การบริหารจัดการรถส่วนกลางของมหาวิทยาลัยเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และใช้ประโยชน์สูงสุดเพื่อส่วนรวมนะคะ
ถูกต้องครับพี่ตุ๊บตับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิชาติธรรมแสงมาก ๆ นะคะ ที่มาให้ความกระจ่างกับพวกเรา
ยินดีครับ
เวลาหมดแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการ ยู บี ยู ยิ่งอยู่ยิ่งรักได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เว็บ สแลช ออโทโนมัส เว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ หรือเว็บไซต์มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ก้าวใหม่ที่มั่นคง สู่ความเป็นเลิศที่ยั่งยืน